Ford Mustang แปด สูบม้าคะนองคันนี้มาจากหนองคาย ส่งสไลด์มาถึงเชียงรายกว่า เจ็ดแปด ชั่วโมง ก่อนอื่นผมต้องขอบพระคุณท่านนะครับ ที่ไว้วางใจเอา Ford Mustang ลูกรักของท่านเนี่ยมาใช้บริการกับเราถึงเชียงราย รถสปอร์ต สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าแบบนี้ใช้งานทั้งทีปะทะกับหินกับมลภาวะอย่างรุนแรงครับ เพราะแรงกำลังบิดของ แปด สูบท่านรู้อยู่แล้วครับ ดังนั้นครับ การเคลือบกราฟีนนี่คือการ protect ผิวรถได้ดีที่สุดในเวลานี้ หลังจากที่ท่านใช้งานไปแล้ว เราเคลือบกราฟีนเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ รถของท่านจะทนมากขึ้น เกิดรอยขึ้นมาเอาไปอบอินฟราเรดหรือตากแดดที่หนองคายร้อนๆสักวันหนึ่ง สารก็จะ self-healing สามารถสมานแผลตัวเองได้ นี่คือสารซอมบี้หรือสารกราฟีนที่ผมไว้วางใจในเวลานี้ครับ รถคันนี้ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงครับ เป็นรถใช้งานจริงๆ ตอนนี้ท่านจะได้เห็นบรรยากาศทีมงานผมตั้งใจขัดชักเงามาทั้งวันจนถึงเวลานี้เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม น.ท่านเห็นไหม เอากันสดๆนะครับ ผมถึงจะเคลือบกราฟีนให้ท่าน ใช้เวลาขัดชักเงาทำความสะอาดผิวทั้งวันครับ สารที่ดีที่สุดในโลกต้องผนึกกำลังเข้ากับกระบวนการหรือ process การขัดการทำความสะอาดผิวทีละ step by step ผมบอกให้เลยก็ได้ครับ รถคันนี้ผมขัดให้ท่าน ห้า รอบ ผมต้องการดูดซึมสารตัวนี้ที่เรียกว่าสารกราฟีนหรือสารซอมบี้ที่ผมไว้วางใจแบบนี้ เข้าไปที่เนื้อแลกเกอร์โรงงานของ Ford Mustang ท่าน แล้วผมจะอบอินฟราเรดร้อนๆให้เขาประสานดูดซึม แล้วผมก็ตามรับประกันท่าน เจ็ด ปีเต็มครับ นี่คือความพิเศษของรถและก็สารที่มาเจอกัน วันนี้วันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกแปด ย่างเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วครับ รถดำๆแบบนี้เกิดคราบเกิดรอยฝังแน่นมากถ้าไม่ได้เคลือบกราฟีน กราฟีนคือทางออกที่ดีนะครับของฤดูฝน หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าฤดูฝนไม่ต้องไปเคลือบเดี๋ยวสารจะไม่ทนไม่ติดไม่ใช่ครับ สารพวกนี้ถ้าดูดซึมแล้วดูดซึมเลย ฤดูฝนปะทะกับฝนได้อย่างสบายใจน้ำวิ่งแบบใบบัวครับ คราบจะไม่ค่อยติดรถท่านดูแลง่าย แล้วก็คีปความเงางามแบบนี้ไปนานๆครับ ใครอยากได้สีเงางามแบบนี้เจอผมที่ Asia car spa ทั้งเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายสองสาขา ประสบการณ์ ห้าสิบ ปีที่ครอบครัวอู่เอเชียเราถ่ายทอดมาถึง Asia car spa จะไปถึงรถลูกรักของท่านทุกบ้านทุกครอบครัวครับ และแน่นอนผลิตภัณฑ์ล่าสุดฟิล์มกันสะเก็ดหินกระจกหน้ารถยนต์อย่างเช่น Ford Mustang คันนี้ก็สมควรที่จะติดอย่างยิ่ง เพราะว่าผมอัดให้ดูตั้งแต่คลิปก่อนความเร็ว สี่ร้อยห้าสิบ ฟุตจากปากกระบอกปืนกระจกไม่แตก คีปกระจกหน้าเดิมโรงงานของท่านไว้ให้คู่อยู่กับรถของท่านด้วยฟิล์มชั้นนำระดับโลก ติดต่อหลังไมค์ได้เลยครับ